ไปเลยที่สุราษฎร์ธานีข้าวนะครับเริ่มแล้วเทศกาลกินเจย่างคึกคักประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวให้ความสนใจหันมากินเจกันมากขึ้นนะครับ แต่ว่าบรรยากาศเทศกาลกินเจในจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันแรกคึกคักครับน้องริบบิน
ค่ะ
นี่เห็นไหมพี่น้องประชาชนมากินเจกันเป็นจำนวนมากนะตั้งแต่หัวเช้าเลยโดยมูลนิธิมุทิตาจิตธรรมสถานนะครับได้จัดเตรียมอาหารเจไว้บริการพี่น้องประชาชนชาวสุราษฎร์โดยเทศกาลถือศีลกินเจปีนี้ตรงวันที่3
อ่า เออกระลุยมด
ถึง 11 ตุลาคมสำหรับร้านขายอาหารเจก็มีประชาชนเข้ามาเลือกซื้ออาหารเจกันอย่างคึกคักเช่นกันแต่ละร้านนะครับจะมีอาหารเจขนมหวานของว่างไวคอยไข่เต็มเม็ดเลยครับ
ค่ะสำหรับอาหารเจในปัจจุบันค่ะมีรสชาติคล้ายคลึงกับอาหารปกติทั่วไปแล้วก็มีเมนูให้เลือกตั้งจังหู้มดนะพี่เบาเกลี้ยงทำให้ประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาวหันมากินเจกันเพิ่มมากขึ้นทุกปีโดยประเพณีกินเจค่ะถือเป็นประเพณีที่ส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนเนี่ยค่ะถือศีลกินเจสร้างบุญเสริมบารมีแก่ชีวิตอีกทางยังเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจกระจายรายได้ในท้องถิ่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกด้วยนอกจากนี้ค่ะก็ยังเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนหันมากินผักกินผลไม้และการลดกินเนื้อสัตว์ค่ะซึ่งนอกจากเป็นส่วนหนึ่งในการลดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วก็ยังเป็นการกินผักผลไม้ซึ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเรากันนะไม่ให้เกิดโรคต่างๆแล้วก็มีไขมันกันแหละ
นะครับอ่ะ
ลองกินผักกินผลไม้เยอะๆนะพี่เบาเกลี้ยง
หลายคนละกิน <laughs> นะครับกินเจกันช่วงนี้แหละ
<laughs>
พี่ก็กินเพแล้ว
กินกินมดนะ
กินเพ